สุนันทา อยู่ไหน หรือว่ามีใครช่วยเหลือ หรือมีผู้ชายเอาไปเป็นเหยื่อ คง ไม่เหลือ เต็มร้อย
มีพวกก็ต้องติด
เมื่อคืนนั้น
คุกไปด้วยครับ
สุนันทา เพียงหลับตา จำได้ ถึงน้องไม่เต็มใจให้ พี่ก็ได้ นิดหน่อย เพียงครึ่งคืน ยังชื่นจิต ทุกอย่างยังคิด เอนจอย สักดอกสักแดงเพื่อน เราสักดาไม่เข้าใจ ว่าทำไมท่านนาพญาทรงพล จะต้องตัดสินด้วยการที่ยกสุนันทา ให้เป็นคู่แต่งงานกับไอ้ขุนธนงมาด้วย
อ้าว
ทั้งที่ท่านนาก็รู้อยู่เต็มอก ว่าสุนันทา กับข้าศักดานี่รักกัน ทำไมท่านนาต้องทำแบบนี้ด้วยวะศักดา
อย่าไปโกรธไปเคืองเขาเลยเขาไม่ให้มึงตายก็ดีแล้วเว้ย
ท่านนาทำแบบนี้ มันไม่ถูก เราศักดาจะขอพูดไว้ ตราบใด ถ้าแผ่นดินนี้ มีท่านนา ก็ต้องไม่มีฉันศักดาถ้ามีฉันศักดา
ส่วนทางด้านนาครับ
ก็ต้องไม่มีท่านนาพญาทรงพล
ไปโกรธไปเคืองเขาทำไมวะ
ตอนนี้รับบทโดยพระเอกทรงดินครับเจอกับพระเอกมนต์เสก
มึงไปขึ้นหาแม่ข้าง นางหัว
ไม่ใช่แค่ท่านศักดาคนเดียวที่เสียใจ
พร้อมกับธิดาครับเอาไปดูครับ
สุนันทาก็เสียใจเหมือนกัน
อ้าว
ทำไมท่านนาไม่คิดดีๆวะเพื่อน
ก็มึงทำไม่ถูกต้องนี่หว่าเฮ้ยเราใจเย็นอย่าไปเคืองท่านนะเขาเลย
ทำไมท่านนาต้อง ยกสุนันทาให้ขุนธนงด้วย
ไปชาวหญิง
เออน่ะ
ถึงแล้วพระเจ้าค่ะ
หาคนที่รัก
เสด็จได้
จ้ะ ธนา
จะแก้แค้นไม่ได้
ธนาล่วงหน้าไปก่อนเลยสิจ้า
ล่วงหน้าไปก่อน เอ้าแล้วที่คุยกันไว้ว่าอย่างไงเมื่อครู่นี้อ่ะองค์หญิงพูดว่าอย่างไงพระเจ้าค่ะ
โถธนาธนาเป็นผู้ใหญ่ธนาต้องเป็นคนนำสิจ้า
ให้น้านำโอ้โห กระหม่อมฉันยอมทำพระองค์ท่านแก้วฟ้า รอสักครู่นะพระเจ้าค่ะ
จ้ะธนา
โอ้โห
โอ้ มึงก็ต้องติดคุกไงเขาก็เลยหาคนดูแล
ให้ฉันเข้ามาหามัน แล้วมันติดคุกเพราะใครอ่ะ
มาช้าให้
อย่างนี้เนี่ยปากเยอะดีกว่า
นะ ก็เพราะฉันเป็นคนสั่งให้มันติดคุกแล้วยังแบกหน้ามาหามันถึงในคุกอ๋อตายตายตายไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหน
มีโอกาส
ถ้าเราทนเห็นสุนันทาไปแต่งงานกับชายคนอื่น ยอมตายซะยังดีกว่าเพื่อน
อย่าไปคิดอย่างนั้นดิวะ
ชนะนะชนะ
มึง
เวลาสักครู่ครับ
ชีวิตมันมีค่ามากกว่าที่มึงคิดเยอะ
ยิ่งคิดแล้วก็ยิ่งแค้น อย่าให้มีโอกาสได้แก้แค้น
เอ้า
ยังไงชื่อศักดาต้องเอาคืนท่านน้าพญาทรงพลให้ได้
ครับ
ไอ้ศักดา
น้าเร็วๆสิ
มึงติดคุกเนี่ยเขาก็ต้องหาคนดูแลลูกสาวเขาเพราะลูกสาวเขา
เฮ้ย เป็นไงวะ
อ้าว
อยู่ในคุกอะสบายดีวะ
อยากรู้ก็ลองมาติดดูเองดิ
อ้าวลักษณะนี้มาคุกแสดงว่าแกติดคุกสิ โดนคดีอะไรล่ะท่านนะพาผู้เยาว์เด็กประถมไง
เฮ้ย
พูดจาแล้วมึงฮะรอพักบอกเฮ้ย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 
นะ อะไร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 ล่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ขอบคุณพี่น้องไม้ทางเขตกทมนะครับ
เดี๋ยวมาคุย ขอบคุณครับ เดี๋ยวมา
แม่
โห
ตูดท่านน้าใหญ่จังวะ
อยู่ในคุกกับกูสักเดือนนึงนะเดี๋ยวก่อนเสร็จกูแน่
ครับไอ้พวกนี้เห็นคนหน้าตาดีหน่อยไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยนี่อะไร
อะไร
อะไรอะไรจะกำหมัดจะหมัดไม่ได้จะต่อยกูจะต่อยกู
ไม่ได้ต่อย
จะทำอะไร
จับลูกกง
ติดคุกกันอยู่
นี่จับลูกกอง
อ่ะ
โอ้โหนี่มึงเล่นอะไรละเอียดขนาดนั้น
เขาต้องเล่นละเอียดนะดิ
พวกมึงนี่ลูกขี้คุกไม่ต้องมีวิธีในตองอะไรมากมายหรอกเว้ย
เอา จะเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
ทำไมกูเลยเข้ามา
มันเดินเข้าไปได้ไงล่ะแกไม่เปิดประตูก่อนล่ะ เดี๋ยวลิเกมักงงมักง่ายอย่างนี้
โอ้นี่คุณเปิดประตูด้วย
อ๋อจะเปิดดิ
โอ้โหกูไม่รู้มึงจะเล่นอะไรขนาดนั้น
เดี๋ยวข้างหลังเล่นอย่างนี้แต่ค่าเธอเหลือ300นะ
อ่ะเดี๋ยวทำให้กูเข้าใจเลยกูไม่รู้เรื่อง
ก็เนี่ยเขาจบก็แกก็ทำเป็นหากุญแจซะหน่อยหนึ่งดิหากุญแจหาได้แล้วก็ขายขายแล้วก็ดันเข้าไปแค่เนี้ย
อ๋อ อ้าวแล้วมึงออกมาได้ไงอ่ะ
ลื่นเลย
ออกมาได้ไง
เฮ้ย กูพญาทรงพลมาเหยียบที่มึงเนี่ย มาเหยียบที่คุกที่นี่นะ
อ่ะ
ถือว่าเป็นบุญหัวมึงแล้ว
บุญหัวยังไง
ข้อสำคัญที่สุดกูไม่ได้มาคนเดียวเว้ย
มาใคร
องค์หญิงรัตนาวดีเสด็จมากูด้วย
องค์หญิงมาทำไมวะเนี่ย องค์หญิงมา
องค์หญิงรัตนาวดีมาเหรอเนี่ย โอ้โห กำลังคิดถึงอยู่พอดีเลย
ไอ้ผู้ชายตอแหล
ด่าตัวเองทำไม
เฮ้ยสักดอกสักแดงองค์หญิงรัตนาวดีเสด็จมาแล้วก็จัดที่ทางให้มาเรียบร้อยดิ
ไปต้อนรับองค์หญิงไปเดี๋ยวกูมา
ส่งกระโปรงแบบนี้ไม่ได้
กูใช้วิธี
องค์หญิงเสด็จมาทั้งที
วันวัน
ทำให้ดีๆไปสักดอกสักแดง
กระปกโสโครก อีแล้วเกลียดขยะแขยง
ถอยบังคมพระเจ้าค่ะองค์หญิง
เจริญสุขจ้า
ไม่ทราบว่าองค์หญิงมาทำไมที่นี่พระเจ้าค่ะ
หญิงมีธุระจะคุยกับศักดานะจ๊ะ
มีธุระคุยกับศักดา
ใช่
งั้นเชิญองค์หญิงประทับในคุกเลย
แดงปัดว่าเลย ฝุ่นนะปัด
เชิญเสด็จ
ปัดไปเลยปัดไปเลยปัดไป
ปัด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 
นี่กูไม่ใช่ไรฝุ่นนะที่จะเธอจะมาปัดตัว โอ้หญิงระวังขี้คุกอุ้ยตกกระปกโสโครกดูหน้าได้ยังไง
ศักดา
ทำไมพระโคพระยาค่ะองค์หญิงรัตนาวดี
เจริญสุขเถอะจ้ะ
เสด็จมาที่นี่ได้ยังไงพระยาค่ะ หรือว่า องค์หญิงแม่คงจะรู้ ว่า กระหม่อมฉันศักดากำลังคิดถึงองค์หญิงอยู่พอดีเลยนะพระยาค่ะ
โอ้ยคือใจอีกแล้ว
แผลท้องนะแกอ้วกจังเลย ฮะ
ปากหวานจริงนะศักดา
ไม่ได้ดูเลย
บังเอิญใจตรงกันเลยนะพี่ยะค่ะองค์หญิง มีเรื่องอะไรหรือเปล่าพี่ยะค่ะมาหากระหม่อมฉัน
คือว่าไม่ใช่แบบนั้นหรอกจ้ะ หญิงมีเรื่องสำคัญที่จะบอกกับเธอศักดา ตอนนี้เจ้าพี่แก้วฟ้า ถูกเจ้าพี่แสงมณีจับตัวไปแล้วจ้ะศักดา
องค์แก้วฟ้าถูกจับตัวไป
โดนจับตัวไปได้ยังไง
ใช่จ้ะ
ขอเดชะองค์หญิง ทหาร ฝีมือดีๆในแผ่นดินชัยปราการ ก็มีมากมาย ทำไมไม่ใช้ให้ไปช่วยองค์แก้วฟ้ากลับมาล่ะพี่ยะค่ะ
โทศักดาเธอก็น่าจะรู้ดี ทหารฝีมือดีแผ่นดินของหญิงตอนนี้ก็ลดน้อยลงไปมากแล้ว ส่วนท่านนาพญาทรงพล ตอนนี้ก็แก่เกินที่จะออกศึกออกสงครามได้แล้วจ้ะ
มาด้วยกันแท้ๆเลยว่าหรอกแก องหญิง
ขอเดชะองค์หญิงรัตนาวดี กระหม่อมฉันน่ะมีอะไรจะบอก ความจริงแล้วคนเรา อยู่ไปก็แก่ไปวันๆช่วยอะไรก็ไม่ได้
เฮ้ย
กินเงินเดือนหลวงเปล่าๆเอาแบบนี้สิพี่ยะค่ะกระหม่อมฉันคิดว่าเกษียณออกไปเลยดีกว่าแล้วก็
แต่ก็
เปลือง
ให้คนอื่นหาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คนที่ยังหนุ่มไม่
ใช่ เปลือง
พูดอะไร
ได้แก่แบบนี้
ถูก
ปล่อยไว้ก็เปล่าประโยชน์นะพี่ยะค่ะทำอะไรก็ไม่ได้
เปลืองเงินเดือนหลวงเปล่าๆหญิงออกไปเลย
ทำไมอ่ะ
เนี่ยอย่างแกเนี่ยไม่ได้มันกินเงินเดือนหลวงแล้ว
แล้วมึงทำไม
ลักษณะอย่างแกนี่ขายของได้เป็นแม่ค้าได้
ออกไปทำมาหากิน
เออเหมาะ
กูจะทำอะไร
รูปร่างแกนี่เลย ขายถั่วดำมา
ขายตัวดำไปเลย
รวยเหรอ
โอ้
รวย
ขายไหม
ปากดีนะพวกมึงเนี่ย
จ้ะ
ให้กูไปขายถั่วดำนะลองสักถ้วยไปแล้วกะทิกำลังข้นเลยมั้ย
เมีย
ขอให้ลองเถอะนะมัก
ท้าเลยด้วยไม่กินอาจจะกินถั่วตับ
ลองให้ได้เถอะนะมัก
เสียงก็เป็นอะไรเนี่ยท่านนะ
มึงปากดีจังจะให้กูไปออกราชการฮะไปทำมาหาขายอะไรมึงยังมาปากดีได้สักนะ
ท่านนะใจเย็นๆก่อนสิจ้า
พูดเรื่องจริงหน่อยทำเป็นไม่พอใจแล้วแบบนี้องค์หญิง จะให้กระหม่อมฉันศักดาทำยังไงล่ะพี่ยะค่ะ
หญิงอยากจะขอร้องให้ศักดา ไปช่วยเจ้าพี่แก้วฟ้ากลับมาจะได้หรือเปล่าจ้า
สักครู่นะพี่ยะค่ะองค์หญิง
ครับ ฮะ
ท่านนะ
เด็กวัด
ใจเย็นๆก่อนสิ
ทำไม
ประชุมไหม
ประชุม
ประชุม
มึงมีประชุมตอนนี้ด้วยไงเนี่ย
สักดอกสักแดง
เปิดสภาคุก
ตอนนี้เนี่ย องค์หญิงรัตนาวดีมาขอร้องให้เราทั้งสามคนไปช่วยเหลือองค์แก้วฟ้า ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะ ที่ฉันศักดา จะได้แก้แค้นเอาคืนกับท่านน้าพญาทรงพลบ้าง
แล้วมึงจะทำไง
แกอยากรู้ไหมล่ะ
ผมอยากรู้ดิ
คอยดูแล้วกัน
แล้วประชุมแค่นี้เหรอ
มึงจบแล้วเหรอ
แค่นี้
เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โหประชุมไม่เปลืองกาแฟด้วย
ไอ้ในคุกมีกาแฟไง
มี
ว่ายังไงจ๊ะตกลงไหม
ขอเดชะพระยาค่ะองค์หญิง ครั้นว่าจะให้กระหม่อมฉันศักดาศักดอกศักแดงไปช่วยเหลือองค์แก้วฟ้า ที่แผ่นดิน ของสาวดี กระหม่อมฉันน่ะ ก็อยากจะช่วยเหลืออยู่นะพะยะค่ะแต่ในการไปครั้งนี้ก็มีความเสี่ยงอยู่บ้าง หากแม้ว่า กระหม่อมฉันไปช่วยเหลือองค์แก้วฟ้ากลับมาได้ องค์หญิงจะมีสิ่งใด เป็นสิ่งตอบแทนให้กับกระหม่อมฉันศักดาหรือพะยะค่ะ
ถ้าช่วยเจ้าพี่แก้วฟ้ากลับมาได้ ศักดาต้องการอะไร ศักดาบอกหญิงมาได้เลยจ้ะ
เป็นความจริงเหรือพะยะค่ะ
พูดอย่างนั้นได้ยังไงเล่า
ถ้าเช่นนั้น กระหม่อมฉัน อยากจะทูลขอ องค์หญิงรัตนวดีเป็นคู่แต่งงานกับกระหม่อมฉันศักดาได้ไหมพะยะค่ะ
ไอ้ศักดา
ทำไม
นี่มึงเอาหัวจะขาดไม่รู้ตัว
เป็นอะไร
แม่ให้กูเดือดร้อนหน่อยองค์หญิงเดือดร้อน คิดจะเอาเปรียบกูนะหัดตักใส่น้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเอาตัวเองซะบ้าง
ตักนะ
ตักอะไร
ว่ากระโหลกมึงมันมีเงาแค่ไหนมันไม่เทียบทันองค์หญิงองค์หญิงมันรู้ป่ะเอาทำนะเอาฉันไม่ยอมแล้ว
นะ
ขอเดชะองค์หญิง เพียงแค่กระหม่อมฉันเอ่ยปากขอแค่นี้ท่านน้าพญาทรงพล ก็ยังไม่พอใจเลยเนี่ยค่ะและแบบนี้ใครจะกล้าเสี่ยงไปช่วยองค์แก้วฟ้าได้เนี่ยค่ะหากแม้ว่าองค์หญิงให้กระหม่อมฉันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรกระหม่อมฉันก็ ขออนุญาตไม่ช่วยกันแล้วกันเนี่ยให้ไปคุกเลย
ไปคุก
ศักดาเดี๋ยวก่อนจ้ะ
ขังรวมเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนศักดา
ไปหาคนอื่นช่วยแล้วกันเนี่ยค่ะกระหม่อมฉัน
ตกลงจ้ะหญิงตกลง ถ้าเธอช่วยเจ้าพี่แก้วฟ้ากลับมาได้ หญิงจะยอมแต่งงานกับเธอ
องค์หญิง ปรึกษากับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เขาก่อนดีกว่าพะยะค่ะ
ท่านนา
เขาหึงแทนลูก
ยอมเขาไปก่อนเถอะนะ
แก่และอารมณ์สูง
เพื่อเจ้าพี่แก้วฟ้า ตกลงจ้ะศักดา
ไอ้ขยอมตกลง
ท่านนาตกลงแล้ว
ขอเดชะองค์หญิงคนเราสมัยนี้น่ะลิ้นไม่มีกระดูกพูดอะไรก็พูดได้พะยะค่ะแต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วก็ไม่เห็นจะทำสักอย่างเอาแบบนี้ดีกว่าพะยะค่ะ ก่อนที่กระหม่อมฉันจะไปช่วยเหลือองค์แก้วฟ้ากระหม่อมฉันอยากจะให้มีการทำใบสัญญาไว้ด้วยดีไหมพะยะค่ะองค์หญิง
ดีดี
ทำไมสัญญา
ป้องกันเอาไว้เผื่อมีคน ตุกติก
ไ
ไม่คุ้มพะยะค่ะ
มึงจะเรื่องมาก
กระหม่อมฉันกลัวว่าจะเหนื่อยฟรีพะยะค่ะ
องค์หญิงคนเดียวรู้เรื่องพอแล้วจะต้องมีเรื่องสัญญาทำไมฮะ
เป็นอะไรท่านนะเป็นอะไร
นี่มึงจะเรื่องมา
แค่ใบสัญญา
เห็นกูเดือดร้อนกูทุกข์มานะมึงทำตามกูใช่ไหมองค์หญิงไม่ยอมมันทำนะกลับไปอยู่
ขอเดชะองค์หญิง
เขาจะแหกปากแหกคอทำไมวะท่านนา
แค่ใบสัญญาใบเดียวเนี่ย
เลย
ท่านนะให้กระหม่อมฉันไม่ได้ องค์หญิง จะว่ายังไงพี่ยะค่ะหากว่าทำไม่ได้กระหม่อมฉันก็ไม่ช่วยแล้วกันพี่ยะค่ะให้ติดคุกเลย
ไปคุกเลย ไปคุกไปคุก
ออก
ทำได้จ้ะทำได้
หน้าออกจะไปคุก
ท่านนา ยอมเข้าไปก่อนได้ไหมเพื่อเจ้าพี่แก้วฟ้า และหญิงขอร้อง ตกลงจ้ะ
จริงเหรอพี่ยะค่ะ
ทำในสัญญาเลยก็ได้
ไอ้ดา
ขอบคุณมากนะท่านนะ ใจดีจังเลยอ่ะท่านนะ
มึงขอองค์หญิงแต่งงานองค์หญิงหม่อมฉันขอมั่งได้ไหมพี่ค่ะ
จะขออะไรล่ะจ๊ะ
คือขอท่านน้าแต่งงานเนี่ยอยู่ในคุกมานานเห็นผู้ชายสวยแล้ว
เผอิญไม่โสด
มีหลายคน
เกลียดโจ๊กมากเลยรู้ป่ะ
ทำไม
ขึ้นไส้
แน่ทำหน้าฟินมีอะไรไล่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
น้าโดน
เฮ้ยสักดอก
เอ้
ทำไมสัญญาสิ
ย ทำไมสัญญาไว้เพื่อน
องค์หญิง
เรื่องมาก
จ้ะ
ขออนุญาตนะพี่ยะค่ะเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวองค์หญิงรอนาน
มา
นะ
เดี๋ยวท่านนาก็จะรอนานนั่นเป็นลมเป็นแล้งไปซะก่อน
ถ้าเขียน แล้วมันจะช้าเดี๋ยว พิมพ์มาแล้วกัน
มาฝั่งนี้
อะไร
รีบๆหน่อย
อันนี้ถูกแล้ว
พิมพ์
ข้าราชการผู้ใหญ่เขายืนรออยู่
อ่ะ
รอสักครู่นะท่านนะ
ใจเย็นนะท่านนะ
ใจร่มๆ
พิมพ์ดีด บอกลายลักษณ์อักษรมาเพื่อน
บอกมาเดี๋ยวกูพิมพ์ให้
ข้าพเจ้า รัตนาวดี
ข้าพเจ้าองค์หญิงรัตนาวดี
ได้มาขอร้องให้ขุนพลศักดา
ได้มาขอร้องให้คุณพลศักดา
ไปช่วยเหลือองค์แก้วฟ้า
ไปช่วยเหลือองค์แก้วฟ้า
พังหมด
ของหลวงพังหมดเลยกู
เบาๆดิ ทำอะไร
เขียนแล้วเลย
เขียนเอาเขียนเอา
ยังถอดออกได้ไหมเนี่ยศักดา ที่ขา
เราจะไม่ออกจากคุกแล้วหาว่าเราหนี
ไปช่วยเหลือองค์แก้วฟ้า
ไปช่วยเหลือองค์แก้วฟ้า
ถ้าหากว่าช่วยเหลือองค์แก้วฟ้ากลับมาได้
ถ้าหาก ช่วยเหลือกลับมาได้แล้ว
เรารัตนาวดี จะยอมเป็นคู่แต่งงานกับขุนพลศักดา
เรา องค์หญิงรัตนาวดอ อีดี จะยอมแต่งงานกับขุนพลศักดอ อาดา
พูดให้มันเนี่ย
จัดงานอย่างฟุ้งฟิ้ง มุ้งมิ้ง งุงิ โหคีงืมงืม
ไว้ที่
ลงพระราชทินนานาม
องค์หญิงพะยะค่ะเชิญเซ็นรับรู้ด้วยพะยะค่ะ
ได้จ้ะ
เชิญ
หญิงเซ็นรับรอง
ยังตรงที่จุดไว้เลยพระเจ้าค่ะ
จุ่มน้ำหมึกเลย
อะ
จุ่มน้ำหมึกเลย
ไหนนะจ๊ะปากกา
นี่พระเจ้าค่ะ
นี่เหรอปากกา
ขอให้หญิงจับอย่างนุ่มนวลด้วยเถิด
จ้ะ
โอ้
เป็นอะไรเหรอจ๊ะ
หญิงจับเบาไปเดี๋ยวปากกาหลุดมือ จับแน่นๆ
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
โอ้หญิง
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
อ้าวลืมจุ่มหมึกหญิงจับไหม
สักดอกนี้
พูดเล่น ตลกตลก
และต่อไปก็ ให้พยาน
พยาน
รู้เห็น
พยานรู้เห็น
จะให้สักแดงเซ็นก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นเด็กวัดใครจะเชื่อถือความเชื่อถือไม่มีก็ ในที่นี้ก็คงจะเห็นมีแต่ท่านน้าพญาทรงพลคนเดียวที่จะมาเป็นพยานรู้เห็นให้กับการทำใบสัญญาในครั้งนี้ท่านน้าเดี๋ยว เชิญหน่อย
เชิญเลย
เซ็นเป็นพยาน
เป็นพยาน
ใช่แล้ว
อะไรเป็นพยานอะไร
ก็ทำใบสัญญา
พยานอะไร
ที่ช่วยเหลือแก้ฟ้ากลับมาแล้วองค์หญิง
องค์หญิงเซ็นไปแล้วอ่ะต้องมีอะไรอีก
ท่านน้าช่วยเซ็นให้หน่อยเป็นพยาน
ต้องเซ็นอะไร
เซ็นหน่อย
องค์หญิงเซ็นรู้เรื่องแล้ว
เซ็นเป็นพยาน
ท่านนะ ช่วยหญิงหน่อยเถอะจ้ะ
โอ้
มาแล้ว
ไหนวะก่อน
นี่
ครับนี่ เฮ้ย เฮ้ย
ปากกองมาแล้ว
ปากกางอ
เสร็จแล้วใช่ไหมเซ็นหมดแล้ว
ขอบคุณนะท่านนะ
เฮ้ย
อะไร
ทำอะไรอ่ะ
ประทับตาคุก
เพื่ออะไรกัน
ขอบคุณมากนะท่านนะ ศักดา
รัตนาวดี ตอนนี้ต้องมี สัญญา ก่อนจะช่วย แก้วฟ้า
ช่วยให้ได้นะ
ต้องทำสัญญา เขียนเพิ่ม เมื่อก่อน นั้นรักสุนันทา ก็เกิดปัญหา ยุ่งยาก พ่อ เขาคน เรื่องมาก เขา
แกเป็นอะไรเนี่ยนะ
ไม่อยากส่งเสริม ผู้หญิง ที่มี รักมากเดี๋ยวนี้ ชักรักไม่ลง ใจ แก้วฟ้า ก็พะวง ยังมีทนง มาเพิ่ม
ทำให้ได้นะ
ส่วนรัตนาวดี
สักดา
เป็นหญิง ที่มี สูงศักดิ์ เป็นรักใหม่ ที่ใจเป็นหลัก
เป็นไงวะ
ป่าฟ้า
จะขอรัก แรกเริ่ม ได้หญิง งามงาม จะตามไปด่า สุดนั้น
เป็นไงวะ
ค่า คนเดิม
ไม่ดีนะ
ช่วยพี่แก้วฟ้ากลับมาให้ได้นะ ว่าฉันชอบขอบคุณ
มึงว่าใช่ไหม เรื่อง
จะลงทุน รักแท้ กลัวต่อไป จะไม่ แน่
เห็นไหมท่านนะ
จะไม่ แข็ง สงสาร ยิ่งอยากจะรู้ ว่าเรียนรัก
พะยะค่ะ
ต้องเรียนกันสักกี่เทอม
ไม่นานหรอกพะยะค่ะองค์หญิง เดี๋ยวจะสอนแบบพิเศษให้เลยพะยะค่ะ
จริงๆนะ ช่วยจะพี่แก้วฟ้ากลับมาให้ได้นะ
นึกมันใส่สักดามันพูดจา หัง แม้ทำมามี พลัง
ท่านนะ
ทำมีกำลัง มาเพิ่ม มาสามหาวลืมเงาหัว ทั้งที่ตัวเคยเป็นบ่าว
ไม่
แม้มาดูถูกลูกสาว
เป็นไง
เป็นกับข้าวของเสริม
ไม่พอใจอะไร
มาลามปาม เป็นขี้ข้า มาตี ปีป่า เพิ่มเติม
ท่านนะ
เฮ้ย อย่าแม้แต่จะคิด กูจะบอกอะไรให้มึงสองตัวไว้ให้ กู พญาทรงพล ไม่ได้เป็นอย่างที่มึงคิดเลย
โอ้โห คงอั้นมาหลายเรื่องแล้วนะ
ช่วยพี่แก้วฟ้ากลับมาให้ได้
พะยะค่ะองค์หญิง
หญิงจะรอนะจ๊ะ
รอเป็นเจ้าสาวได้เลยพะยะค่ะ